ข่าวสารเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับหัวข้อ topic วันนี้มีคนถามเข้ามาว่าเงิน 10,000 บาทนะครับในเฟส 3 อยากให้มีการเปิดลงทะเบียนผู้ที่ตกหล่นด้วยค่ะนะครับก็คือหมายถึงคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเลยนะครับหรือลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับหรือไม่ได้ลงทะเบียนในช่วงที่เขาเปิดให้ลงทะเบียนนะครับอยากให้เปิดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่ามีหลายท่านนะครับ ตกอยู่ในสถานการณ์คือ เงินน้อยนะครับไม่ค่อยมีเงินขาดรายได้นะครับแล้วยังไม่เคยได้รับเฟส1เฟส2เลยนะครับก็คืออยากให้ เปิดลงทะเบียนใหม่นะครับให้คนที่ลำบากจริงไปลงทะเบียนนะครับคืออยากได้ด้วยนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเราวันนี้มาดูกันว่ามีโอกาสไหมฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับนี้นะครับถามเข้ามาอยากให้เปิดลงทะเบียนผู้ตกหล่นด้วยค่ะคือต้องเข้าใจว่าณตอนนี้นะครับณตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เขาจะแจกสิทธิ์นะครับเฟส1เฟส1ไปแล้วแล้วก็เฟส2ตอนนี้ก็แจกไปแล้วแต่ยังมีรอบตกหล่นหรือรอบที่โอนไม่ได้อยู่นะครับซึ่งเขาจะโอนซ้ำอีก3รอบนะครับก็ไปจัดการบัญชีให้เรียบร้อยนะครับใครที่ได้รับสิทธิ์ในเฟส2นะผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไปแล้วก็ลงทะเบียนกับแอปทางรัฐมานะครับก็จะได้รับ 10,000 นะครับถ้าใครยังไม่ได้รับเงินก็ต้องไปเช็คดูว่าบัญชีเป็นยังไงบ้างเคลียร์บัญชีเสร็จแล้วนะครับก็จะได้รับการโอนซ้ำนะครับอีก3รอบเป็นการทวนนะทวนหมายเลขเดิมที่โอนไม่ผ่านเนี่ยนะครับเอามาทวนซ้ำนะครับ3รอบคราวนี้ในรอบนี้นะครับเขาจะไม่ได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนใดๆสิ้นแล้วนะครับคือทุกท่านไม่สามารถที่จะลงทะเบียนใดๆได้เลยนะครับหมายถึงจะมาลงทะเบียนตอนนี้เพื่อรับรอเฟส3แบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับมันหมดเขตการลงทะเบียนแล้วคราวนี้ถ้าเราอยากได้สิทธิ์ทำยังไงนะครับมันมีเงื่อนไขนะครับอยู่ตรงนี้ที่เขาระบุเอาไว้นี่เขาระบุเองเลยนะผ่านตัว แอปทางรัฐนะครับคือขณะนี้หมดเขตการลงทะเบียนรอบผู้มีสมาร์ทโฟนแล้วท่านไม่ได้ลงทะเบียนให้สำเร็จก่อนวันที่15กันยายน2567ในกรณีที่ท่านต้องการเข้าร่วมถ้าเราต้องการเข้าร่วมนะครับสามารถลงทะเบียนโครงการได้ในรอบผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนผ่านจุดบริการและระยะเวลาที่ภาครัฐกำหนดไว้ นั่นหมายความว่าเดี๋ยว เขาจะมีการเปิดนะครับจุดบริการนะแล้วก็ประกาศออกมานะครับในช่วงนะใช้คำว่าช่วงเวลาประมาณมีนาหรือเมษาจะเปิดให้นะครับลงทะเบียนในรอบผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนซึ่งตอนนี้ยังไม่เปิดเผยเงื่อนไขเพิ่มเติมเดิม นะครับยังไม่เปิดเผยเงื่อนไขเพิ่มเติมว่ามันต้องมีเงื่อนไขอะไรอายุเท่าไหร่นะครับให้เปิดช่วงอายุเท่าไหร่บ้างคราวนี้จึงต้องยึดเงื่อนไขเดิมอยู่นะครับก็คือเงื่อนไขของการรับเงินดิจิทัล 10,000 บาทคือ 1 เป็นประชาชนสัญชาติไทยนะครับ 2 มีที่อยู่ในทะเบียนบ้าน 3 อายุตั้งแต่ 16 ปีขึ้นไปณวันที่เปิดณวันที่ปิดรับลงทะเบียน 15 กันยายน 67 แล้วก็ 4 มีรายได้ไม่เกิน 840,000 บาทในปีภาษี 2566 5 มีเงินฝากกับทางธนาคารพาณิชย์และสถาบันทางการเงินเฉพาะกิจรวมกันไม่เกิน 500,000 บาทโดยตรวจสอบข้อมูลเงินฝาก 6 ประเภทเงินฝากกระแสรายวันเงินฝากออมทรัพย์เงินฝากประจำบัตรเงินฝากใบรับเงินฝาก แล้วก็ผลิตภัณฑ์เงินฝากในชื่อเรียกอื่นใดที่มีลักษณะเดียวกันกับข้อ 5.1 ถึง 5.5 เงินฝากดังกล่าวหมายรวมถึงเฉพาะเงินฝากที่อยู่ในรูปแบบของสกุลเงินบาทเท่านั้นและไม่รวมถึงเงินฝากในบัญชีร่วมและเป็นบัญชีเงินฝากณวันที่31มีนาคม 2567 6. ไม่อยู่ในระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำ 7. ไม่เคยถูกระงับสิทธิ์หรือเรียกเงินคืนในโครงการหรือมาตรการต่างๆของภาครัฐ 8. ไม่เคยฝ่าฝืนเงื่อนไขในโครงการของมาตรการต่างๆของภาครัฐนี่คือ 8 เงื่อนไขเดิมนะครับที่มีการประกาศเอาไว้ตอนที่เปิดให้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนะครับซึ่งยังเราต้องดูนะใช้คำว่าเราต้องดูติดตามนะครับกันว่าในรอบผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนเขาจะมีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมจากของเดิมหรือเปล่า นะครับอย่างเช่นการกำหนดอายุเพิ่มเติมอะไรแบบนี้แต่ถ้าไม่มีกำหนดเงื่อนไขใดเพิ่มเติมนะครับแล้วใช้เงื่อนไขเดิม ท่านที่ยังไม่เคยได้ในเฟส1เฟส2เฟส3นะครับ นะถ้าคุณสมบัติตรงก็สามารถที่จะไปยื่นนะครับขอรับเงิน 10,000 บาทนะครับในเฟสผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนได้นะครับส่วนในเฟส3มันไม่สามารถที่จะลงทะเบียนซ้ำเข้าไปหรือลงทะเบียนเพิ่มเติมเข้าไปได้อีกแล้วจึงจะไม่ได้ในเฟส3นะครับเฟส3จะเป็นเฟสที่เหลือนะครับ ของคนที่ยังไม่ได้รับเงินนะโดยอายุ 16 ปีขึ้นไป ไม่ได้เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ได้เป็นผู้พิการไม่ได้เป็นผู้สูงอายุ 60 ปีบวกขึ้นไปแต่ต้องลงทะเบียนนะครับกับแอปทางรัฐมาก่อนก็จะได้ในเฟส3นะครับคราวนี้พอได้ในเฟส3เราก็ต้องลุ้นนะ รอบสมาร์ทโฟน นะครับถ้ามันมีประกาศเงื่อนไขมา แล้วถ้าเงื่อนไขเราไม่เข้าในรอบสมาร์ทโฟนเราก็ต้องไปลุ้นว่ามันจะมีเฟส4หรือเปล่าใช้คำว่าลุ้นเอาเลยนะเพราะว่าอันเนี้ยมัน จบ เฟสของมันแล้วไงนะครับจบเฟสของมันแล้วเพราะว่าเงื่อนไขของเขาคือต้องลงแอปทางรัฐนะคือการไม่ลงแอปทางรัฐในช่วงเวลาที่เขาเปิดให้ลงอ่ะส่วนหนึ่งมันคือความผิดเราด้วยแหละนะ ถ้าเราทุกท่านอยากได้เราก็ต้องลงทิ้งเอาไว้ก่อนนะทิ้งเอาไว้ก่อนนะเราจะมารอลงทีหลัง ไม่ได้นะครับเขาเปิดอยู่ หลายอาทิตย์อยู่นะครับให้ลงแอปทางรัฐ เพราะนั้นมันมีช่วงเวลาที่เขาเปิดให้ลงเราไม่ลงเอง แสดงว่าเราไม่ได้รักษาสิทธิ์ของเราไงนะครับ นะประมาณนี้ก็รอลุ้นรอลุ้นนะครับ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ โดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับ หากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ 6 หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคม กรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ